สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้พามาดูแนวทางการทำน้ำอุ่นจากแผงโซล่าเซลล์นะฮะตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว จริงๆ การทำน้ำอุ่นจากแผงโซล่าเซลล์เนี่ยผมทำใช้มาหลายปีแล้ว ปรากฏว่าการใช้งานเนี่ยโอเคมากนะครับ แต่มีสิ่งที่เราต้องรู้อยู่นะครับ แล้วก็คลิปนี้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไม่มีพื้นฐานในระบบโซล่าเซลล์นะครับไม่ควรทำตาม เพราะว่าอาจจะเข้าใจผิด แล้วก็ทำให้เราเป็นอันตรายได้ ชุดนี้ที่ผมทดสอบให้ดูคือแผงโซล่าเซลล์ขนาด 700 วัตต์นะครับของ Solar PPM นะฮะเป็น low volt ปกตินะครับ VOC ไม่เกิน 55 โวลต์ต่อแผงนะฮะเวลาอนุกรมกัน 2 แผงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90-95 โวลต์ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้ที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยตอนนี้เวลาตามนี้เลยนะครับ9:50 นาทีนะฮะสังเกตว่าน้ำตอนนี้เริ่มมีฟองนะครับ เพราะว่านะครับ การผลิตไฟของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงอยู่กับแดดนะครับช่วงที่แดดออกก็ผลิตไฟได้ดีนะครับพอผลิตไฟได้ดี ตัว คอยล์ร้อนตรงนี้มันก็จะร้อนได้ดี พอแดดอ่อนมันก็จะ ความร้อนก็จะลดลง มันเป็นการอุ่นน้ำไปในตัวนะครับ หลักการที่ผมใช้นะครับก็คือแผงเนี่ย เราอนุกรมกันเลยนะฮะตรงนี้ใช้หลักการอนุกรมกันนะครับถามว่าใช้ 2 แผงได้ไหมได้ครับ แต่ว่า 2 แผงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ร้อนเร็ว ผมแนะนำตรงนี้ก็คือใช้ 4 แผงกำลังดีบ้านเรา 500 วัตต์ 600 วัตต์ 700 วัตต์ 4 แผง เป็นแผง low volt ธรรมดานะครับไม่ใช่แผง high volt นะเพราะว่าที่ผมเอามาทำก็คือตัวนี้มันเป็นคอยล์ร้อนของไฟ 220 โวลต์ไฟบ้าน AC นั่นเอง และข้อควรระวังก็คือเคสนี้ใช้กับคอยล์ร้อนแบบนี้ได้เท่านั้นไม่สามารถเอาไปเสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านทั่วไปได้ อย่างเช่นทีวีตู้เย็นพัดลม หรือหม้อหุงข้าวก็ตามไม่สามารถทำได้ จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นพังทันที นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อน ไฟ DC เนี่ยกระแสตรง วิ่งเข้ามานะครับเข้าสู่คอยล์ร้อนนี้ได้เลยผ่านเบรกเกอร์1ตัวนะครับ อันนี้สายไฟที่มาจากการอนุกรมแผงแค่ 2 แผงนะครับ ผ่านเบรกเกอร์ DC นะครับ ตัวนี้ใช้เบรกเกอร์นะครับ 32 แอมป์ขึ้นไปนะฮะตัวนี้ก็ในส่วนของนี้ใช้เป็นสะพานไฟนะครับในการเปิดปิดนะครับ อนุกรมเสร็จก็เข้าบวกลบนะครับ ทีนี้ในสายของตัว คอยล์ร้อนที่ใช้เนี่ยก็คือจะมีสาย L กับสาย neutral ตรงเนี้ย L เราเอาไป ใส่ฝั่งบวกเลย แล้วก็สีฟ้าใส่ฝั่งลบ เท่านั้นครับก็ตรงไปแบบนี้เลย มีแดดปุ๊บเขาก็จะเหมือนเป็นการมาช็อตกันที่นี่ครับ ภายใต้คอยล์ร้อน มันก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นนะครับ เราจับน้ำได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะวัดให้ดูนะครับ แดดอ่อนมาก แล้วหน้าหนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดมิเตอร์ก่อนนะฮะ ไปที่องศานะครับ อันนี้อุณหภูมิข้างนอก 27 นะครับ บ้านเราตอนนี้ นะครับ อันนี้เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ จุ่มเข้าไปโอ้โห 51 องศานะครับ 51 องศาเนี่ยเราเอามือจับนี่ก็คือนะครับเราไปตักอาบแบบนี้ไม่ได้ต้องเอาไปเจือจางนะฮะเคสตรงนี้นะครับ 51 องศาแล้วนะครับ ห้องน้ำของผมเนี่ยใช้ ถังน้ำประมาณ 20-30 ลิตรนะครับ แต่ผมใช้ 4 แผงนะครับ ที่ห้องน้ำใช้ 4 แผงแต่เป็นไฮโวลต์ด้วยนะครับก็หลักการก็คอยร้อนแบบนี้แต่ที่ห้องน้ำผมมันจะไม่มีสายแบบนี้มันจะเป็นแค่คอยร้อนตัว U นะครับ คอยร้อนตัว U แล้วก็ใส่สายแผงเข้าไปที่ขั้วเท่านั้นเองเนี่ย ครับร้อนจีนะครับก็คือปกตินี่ก็คือการเอาไปใช้งานทีนี้ในการอาบเนี่ยถ้า4แผงครับกลางคืนเนี่ย เราอาบได้ 3-4 ทุ่มเลยลักษณะการอาบให้ตักมาไดลูทอีกที ก็คือ ตักมาเจือจางนั่นเองกับน้ำเย็นธรรมดาใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิน้ำที่มันเย็นๆเนี่ยในช่วงหน้าหนาวให้เป็นอุณหภูมิน้ำที่ปกติที่เราอาบได้อาจจะไม่ร้อนอาจจะไม่อุ่นมากแต่ผมว่าช่วยได้เยอะสำหรับคนที่อาบน้ำยากนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับลูกหลานที่พอจะมีพื้นฐานอาจจะทำให้ คือไม่ต้องไปต้มน้ำอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งบางคนบอกว่าต้มน้ำก็จบมันก็ใช่ครับอันนั้นก็ในส่วนที่เราทำกันอยู่แล้วบางครั้งนะครับหรือเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็จบถ้าไฟฟ้าเข้าถึงแต่เคสเนี้ยบ้านผมไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับแต่ผมคิดว่ามันโซลาร์เซลล์มันต่อยอดได้เยอะมากถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของ DC นะครับ ตัวนี้กลางวันเนี่ยถ้า4แผงเนี่ยเราจะอาบได้ช่วงสายๆถ้าแดดปกติก็คือ8โมงเริ่มเอามาตักนะฮะแล้วก็ผสมน้ำเย็นอาบได้นะครับอันนี้8โมงถ้าหลังจากนั้นไปนะครับถ้าทิ้งไว้นะครับมันเดือดได้เลยนะครับถ้า4แผงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดแค่ให้ถังมันร้อนแล้วผมก็จะปิดไว้แล้วมาเปิดน้ำอุ่นอีกทีประมาณบ่าย 2นะครับให้มันเริ่มทำอีกทีแล้วเราก็อาบได้2ทุ่มก็ยังอาบได้3ทุ่มก็ยังอาบได้เพราะน้ำยังอุ่นอยู่เวลาเราเก็บในห้องน้ำลมนะครับข้างนอกมันจะไม่โดนถ้าแบบนี้แป๊บเดียวนะครับเอาออกแป๊บเดียวมันก็จะเย็นได้เพราะว่าลมข้างนอกสัมผัสอากาศโดนนะครับมันก็จะเย็นเร็วอันนี้ก็คือเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการใช้แผงโซล่าเซลล์เนี่ยในการไปทำน้ำอุ่นก็เอาไปต่อยอดเอาบ้านผมใช้แบบนี้หน้าหนาวก็จะบายพาสก็คือมีสลับเบรกเกอร์มาฝั่งทำน้ำอุ่นก็ได้อาบตอนเย็นนะฮะอันนี้ก็คือเอาไปเป็นแนวการใช้งานถามว่าแผงรุ่นก่อนๆได้ไหม300 วัตต์400 วัตต์ได้ไหมได้เลยแต่ว่า เนื่องจากคอยล์ร้อนเนี่ยมันเป็นของ 220 โวลต์ เวลาเราต่ออนุกรมก็อนุกรมให้ใกล้เคียงกัน ถามว่าเกิน 220 โวลต์ได้ไหมได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ไม่ต้องหลุดไปถึง 300 โวลต์ 400 โวลต์นะครับ อันนั้นก็คืออาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ สัก 250 โวลต์ 290 โวลต์ครับนะครับ 4 แผง 5 แผงยังได้อยู่นะครับ มันก็จะทำความร้อนได้เร็ว แผงเยอะ แต่เช้ามันก็จะทำความร้อนได้เร็วนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งนะครับ ผมทำใช้ปกตินะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังและข้อสิ่งที่เราควรรู้ตามที่ผมแจ้งไปในคลิป แผงโซล่าเซลล์นะครับ นอกจากจะเอามาชาร์จลงระบบ off grid ลงแบตเตอรี่แล้ว นอกจากจะเอาไปใช้กับโซล่าปั๊มตรงๆแล้วนะครับ อีกแนวทางหนึ่งคือเอามาทำเป็นน้ำอุ่นโซล่าเซลล์นั่นเอง อันนี้ก็คือหลักการที่เรา มีความเข้าใจใน DC นะครับ เอามาใช้งานใช้ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็คือนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการใช้โซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวจะหนาวแล้วตอนนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเมืองไทยก็จะเข้าสู่อากาศที่แบบหนาวเย็นแล้วนะครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ใช้ระบบโซล่าเซลล์อยู่แล้วที่อยู่บ้านสวนที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปติดเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่น ถ้าติดในระบบโซล่าเซลล์ off grid เนี่ยระบบต้องใหญ่มากนะครับอินเวอร์เตอร์ต้องขนาด 8 กิโลวัตต์ขึ้นไป หรือ 12 กิโลวัตต์ขึ้นไป แผงเป็น 10 10 แผงครับ ตรงกันข้ามถ้าเราแยกแผงออกมาสัก 4 แผง แล้วเอาถังขึ้นมาเอาคอยล์ร้อนมาใช้นะครับ บริหารเอาเข้าใจมัน ตอนเช้าอาจจะอาบได้สายๆ แต่ตอนเย็นเนี่ยอาบได้แน่นอนนะครับ เอาไปต่อยอดเอานะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ